ก็เรื่อยๆค่ะ
เฮ้ย
เออ เป็นไรไหมครับหนุ่มน้อยเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
เอาอันใหม่ของน้าไปนะครับ
ไม่เป็นไรครับ แม่ผมสอนเสมอว่าห้ามรับของจากคนแปลกหน้าครับ
เก่งมากครับลูก จำคำสอนของแม่ไว้ให้ดีๆนะครับ
ครับ
งั้นน้าไปก่อนนะ
ครับ
น้องครับ มาทำอะไรที่นี่คนเดียวเหรอครับ น้อง บ้านน้องอยู่แถวนี้เหรอครับ เดี๋ยวให้พี่ไปส่งน้องไหม
ไม่เป็นไรครับ
แล้วพ่อแม่ของน้อง เขาไปไหนกันครับเนี่ย ปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวแบบนี้ได้ยังไง น้องยังเด็กยังเล็ก ไปไหนมาไหนคนเดียวมันอันตราย เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวถ้าน้องอยากจะไปที่ไหนน้องบอกพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่พาไปส่งเอง โอเคไหมครับ
แม่ผมบอกว่า ห้ามไปไหนกับคนแปลกหน้า
น้อง พี่ไม่ใช่คนแปลกหน้า พี่เป็นเพื่อนของพ่อน้อง พ่อน้องบอกให้พี่มารับน้องกลับบ้าน ไปกับพี่เร็ว
ผมไม่ไป ปล่อยผมนะ ปล่อยผม
พี่เป็นเพื่อนกับพ่อน้องจริงๆนะไปเร็วไปกับพี่
ผมเจ็บ ปล่อยผมนะ
ไป
ปล่อยผม ผมเจ็บ
เฮ้ย ปล่อยตัวเด็กนะเว้ย
มึงไม่ใช่พ่อของเด็กมึงอย่ามาสะเอะ
กูเป็นเพื่อนของพ่อเด็กคนนี้ มึงจะไปดีๆหรือจะให้กูโทรแจ้งตำรวจฮะ หนูเป็นไรไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ผมกลัว
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวน้าจะพาหนูไปแจ้งความที่โรงพัก
ครับ
หนูจำเบอร์พ่อแม่ของหนูได้ไหม เดี๋ยวน้าจะโทรหาพ่อแม่ของหนูให้
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เหรอ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวน้าจะพาหนูไปโรงพักใกล้ๆแถวนี้นะ เราจะไปแจ้งความด้วยกัน
ครับ
ไป
น้องคะน้อง น้องคะ พี่ไปซื้อลูกอมมาคืนน้องแล้วนะคะ
คุณครับ ไม่ต้องก็ได้ครับ เดี๋ยวผมพาน้องเขาไปซื้อเองครับ พอดีผมเป็นเพื่อนของพ่อน้องเขานะครับ แล้วเมื่อกี้ ก็มีคนแปลกหน้าจะมาหลอกน้องเขา พอดีว่า ผมมาช่วยน้องเขาไว้ทันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะพาน้องเขาไปที่โรงพัก ไป
คุณคะ คุณพูดว่าคุณเป็นเพื่อนของพ่อน้องเขา แต่ทำไมคุณไม่พาน้องกลับบ้านล่ะ แต่คุณกลับพาน้องไปแจ้งความเนี่ยนะ
เออ คือ อ๋อ ผมก็จะไปแจ้งความไว้ เพื่อเอาผิดคนร้ายไงครับ
คนร้ายที่พูดถึง หมายถึงพวกเดียวกับคุณใช่ไหม
เฮ้ย นี่มันจะดูถูกมากเกินไปแล้วหนูเว้ย ใครจะไปเป็นโจรกระจอกแบบนั้นได้วะ
ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน คุณจะกล้าแย่งเด็กออกมาจากมือคนร้ายได้งั้นเหรอ
เฮ้ย
แล้วคนร้ายคนนั้นก็พูดออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำ ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของคุณ
มึงไม่ใช่พ่อของเด็กมึงอย่ามาสะเอะ
แล้วคนร้ายจะรู้ได้ไงล่ะคะว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของคุณ
พวกคุณทำอะไรอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นนะ
แล้วนี่พวกมึงเป็นใครวะ มาเสือกเรื่องกูทำไมวะ ไป จะไปไหนก็ไป กูจะกลับละ
คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ มันเป็นเพียงแค่การแสดงที่พวกคุณหลอกให้เด็กเชื่อใจ
นี่พวกมึงอย่ามาใส่ร้ายกูนะเว้ย
ใส่ร้ายอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก็รู้
ทีเนี้ยยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ
สวัสดีแฟนคลับของอินนิรันดร์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ละครเรื่องนี้สร้างเพื่อเป็นการเตือนภัย แล้วก็การป้องกันตัว ทุกคนอย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้าง่าย ๆนะคะ บ๊ายบาย